สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของเล่นบังคับวิทยุ .com นะครับ คลิปนี้นะฮะส่งงานให้กับคุณณรงค์ครับ ส่งตัว hulna 1550 มาอัปเกรดเซอร์โวเหล็กกับเรานะครับ พร้อมกับอัปเกรด Remote ด้วยนะครับ และเราเพิ่มเข้าไปคือกันสะบัดไม่ต้องเพิ่มเงินนะฮะตัวนี้เพิ่มให้ฟรีเลยนะครับ ทดสอบสินค้าก่อนส่งนะครับอ๋อเราเพิ่มเซอร์โว3จุดนะครับ จุดที่ 1 จุดที่ 2 และจุดที่ 3 นะฮะกันสะบัด 2 จุดนะครับ อัปเกรด Remote นะฮะทดสอบเลยนะครับ ก่อนอื่นเราทดสอบการสะบัดให้ดูก่อนนะฮะ การสะบัดสังเกตยังไงนะครับ ดัน Remote ลงสุดนะครับ ลูกค้า นะฮะตรงนี้นะครับ นะฮะ เห็นไหมฮะปิดเสียงครับ เปิดเสียง ปิดไฟ ดันสะบัดสังเกตยังไงนะครับนะฮะนี่ฮะ ดัน Remote ค้างนะครับ ตัว กันสะบัดด้านล่างทำงานนะฮะจะหยุดค้างแบบนี้นะครับดันขึ้นครับ เอาลงนะครับ กันสะบัดทำงานเห็นไหมครับโอเค เซอร์โวตัวนี้นะครับ ทดสอบครับ ตัวนี้เราใส่กันสะบัดให้ด้วยนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมครับหยุดนะครับ ผมดัน Remote ค้างนะครับ เห็นไหมครับ โอเค ทดสอบเต็มระบบเลยนะครับ ทดสอบถ่วงครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ สินค้าทำงานได้สมบูรณ์นะฮะขอบคุณคุณณรงค์นะฮะตัวนี้ ลูกค้าจาก มีนบุรีนะครับส่งมาให้เราทำให้นะฮะขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ